โอเค กลับมากับ Xshot เวอร์ชันใหม่เป็น patch 118 นะฮะ patch นี้ ซึ่งของใหม่เยอะแยะเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นโหมดใหม่นะ แล้วก็ drop ชิ้นส่วน แล้วก็ของเติมแน่นอน ของเติมสุดจัดเอาเดี๋ยวเราไปดู ตัว หน้า gem กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวกดผิดกดผิด ไบสโตนะ ก็เป็นหวานจริง หน้าไม้พกนะ หวานจริง ถามว่าคุ้มไหมผมว่าถ้าคนไม่มีก็น่าจะคุ้มอยู่นะ เล่นสนุกดี แต่ว่าที่คุ้มที่สุดก็คือกล่องนี้ครับ มันจะเป็นกล่องสุ่มตัวสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงนกฮูกมีข้อดีอยู่ก็คือว่า พกติดตัวนะ มันจะมี skill บวกเลือดบวกอะไรเงี้ย ไม่ต้องพก ไม่ต้องกดติดตาม ไม่ต้องกดติดตามด้วย แต่ว่าแค่มีในกล่องสัตว์เลี้ยงก็จะบวกเนี่ยบวก HP 1ผมมีตัวหนึ่งแล้วก็เนี่ยบวกเกราะ1เกรดกระสุนไวพวกเนี้ย ผมว่าคือดีเลยแหละผมฟาร์มไว้หลายตัวอยู่ เนี่ยบวกเลือด12 เพิ่ม final damage อะไรเงี้ย คือน่าเอามาเลี้ยงนะ ถ้าเนี่ยรอบก่อนผมได้ตัวนี้มา บวกเกราะ UE 86 ซึ่ง หน้าไบสโตร์เนี่ยผมเชียร์มากเลยกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องสัตว์เลี้ยง เลือกมาเลยนะนกฮูกแล้วก็มันจะสุ่ม status นะ ไม่ใช่ว่าได้ตาม status ที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ต่อมาเป็นหน้าไม้หวานจริงเนี่ย เหมือนผมว่าผมจะมีอยู่นะ นี่ไงหวานจริง ผมมีทุก skin เลยนะ คือเมื่อก่อนมี bug ยิงไวนะ ผมชอบหน้าไม้นี่อันเนี้ยตัว skin เนี่ยครับ เป็นยิงแล้วเป็นระเบิดนะ เดี๋ยวผมเอาไป test ให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค ต่อไปเป็น ของ คัมภีร์กอลี่ฮอนะครับ มาใหม่เป็นเซตฟาโลนะฟาโลคูฟู ปืนนี้เป็นปืนพกนะ ยิงฮิวได้ แต่ว่าคลิกขวาที่ยิงฮิวเนี่ย ถ้าโดนศัตรูนะมันจะเป็นการลดเลือดทีละ5นะเผาเลือดแทน ส่วนค้อนนี้ก็ ละไว้ฐานที่เข้าใจแล้วกัน ช่างมัน แล้วก็สิ่งที่ดีงามที่สุดในเซตเนี้ยก็คือ snipe ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเอาไป test ให้ดูนะ สุดจริงอ่ะ snipe 7.5 ที่แบบพอเอาไปเล่นเนี่ยผมว่าโดนห้องโนนแน่ๆเลย โอเค ต่อไป กิจกรรมเติมเงินนะครับ ก็คือเริ่มจากของนี่เลย 1299 นะ ชุดแวมไพร์นะครับ เป็นเซต PVP แหละ บอกเร็ว2 แต่ว่ามีเซตที่ว่า ยิงแล้วเพิ่มเลือด แล้วก็ถ้าแพ้ในโหมด bomb ก็ตัวเองก็จะกลายเป็นบ่อน้ำนะ แล้วก็คนที่อยู่ในบ่อน้ำที่เราละลายไปอ่ะเขาก็จะฮิวก็คือบวกเลือด 20 แต้ม แล้วก็ถ้าทำ damage ก็ได้เลือด 20 แต้มเหมือนกันชุดนี้นะครับ ต่อมาก็คือปืนไฟ ปืนไฟที่กระสุนไม่จำกัดนะ 200 ทับไม่จำกัด เป็นปืนตระกูลเดียวกับ Next Gen นะครับ เดี๋ยวค่อยโชว์อีกทีหนึ่งนะ แต่ว่า ถามว่าดีไหมผมว่าเล่นขำๆได้อยู่นะ เอาไปลงมัมมี่ขำๆได้อยู่ ต่อไปจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ น้อง เรือกับ skill ของเขานะครับ ถ้าคนที่ไม่มีปืนพก จากเซตรอบที่แล้วครับ ปืนพกตัวนี้นะครับ ไม่มี ผมว่าสัตว์เลี้ยงนี่ก็ดีอยู่ เพราะว่า น้องเขาจะเพิ่ม damage จุดอ่อนให้ ยิงละทำ damage จุดอ่อน 10 วินาที 30% ประมาณนี้ครับ damage โจมตีต่อศัตรูเลือดน้อยนะ แล้วก็คนที่เติม 4,000 ก็จะได้เป็นตัวสีทอง ถามว่าเติมไหมน่าจัดอยู่นะ คนที่ไม่มีผมเชียร์นะ ต่อไปจะเป็นกล่องหลังเติม 3299 นะ จะได้เป็นกระเป๋าตัวเนี้ยครับ ก็จะสุ่มก็จะได้ชิ้นส่วนมานะ จะสุ่มเป็นปืนฉินสีรุ้งแหวกแนวเลย แล้วก็ดาบ แล้วก็มีชุดหมาป่านะครับ ชุดหนูน้อยหมวกแดง อยู่ในเซตเดียวกันเลยนะ แล้วก็สำหรับคนที่เห็นว่า เอ๊ะ skill ใหม่มา skill เวล2 skill สัตว์เลี้ยง แปลกหูแปลกตานะครับนะ ไม่ต้องคิดมากเลย เพราะว่ามาจากกล่องของหลังเติม3299 เหมือนกันนะครับ นี่นะ จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ กล่อง skill เวล2นะ skill เวล2มีอะไรบ้างนะครับ มี สายฟ้าเวล2น้ำแข็งเวล2คลื่นดาบ แล้วก็ skill True Love skill ที่ว่าโดนโจมตีเลือดเหลือศูนย์จะกลายเป็นเพิ่มเลือด15นะ เลือดจะเหลือ15เนี่ย True Love ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปที่สัตว์เลี้ยง นะครับ skill คลื่นดาบนะครับ อันนี้ โอเคนี่ skill สายฟ้านะ แล้วก็ skill น้ำแข็ง ถามว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมมันก็ดีขึ้นแหละครับ แต่ว่าดีขึ้นไม่มากเท่าไหร่ อย่างอันเนี้ย จาก โอกาส 20% ทำ damage ต่อศัตรู 3 ตัวเนาะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะทำ damage แค่ 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน น้ำแข็งทำให้ศัตรูแข็งหยุดอยู่ที่เดิม 1.5 วิ ของเดิมเนี่ยแค่ 1 วินะ เพิ่มมาหน่อยเดียว แล้วก็ True Love มันก็จะมี 2 ขั้นเหมือนกัน ขั้นที่ 2 ก็คือ ฟื้นฟู 15 HP นะครับ แต่ถ้าเป็นขั้น 1 ก็จะแค่ 10 HP เนาะ ส่วนคลื่นดาบก็ทำมีโอกาส 50% 20% ทำ damage เพิ่ม 50% เนาะ ต่อศัตรูรอบตัว cooldown 3 วิ คือดีเลยนะ ผมว่าไปเล่นมัมมี่หรือว่าเล่นอะไรเนี่ย skill ที่ใช้ได้เลย เอาไปดวลดาบสุดยอด โกงโกงจัดเลย ผมถือว่าโกงมาก นี่ skill เวล1เป็นตัวนี้นะครับ ชิ้นส่วนของนี่ครับ 28 ชิ้นเป็นฉินนะ 15 ชิ้นเป็นดาบฉิน แล้วก็ 35 ชิ้นเป็นชุดหนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่าเราให้เลือกเนาะ 15 ชิ้นผสมเป็น skill กล่อง skill เวล2นะครับ ที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ 2 ชิ้นเปลี่ยนเป็น shopping card นะ shopping card 5,000 นะครับ โอเค ต่อไปเราไปดู หมวดTime Space นะครับ จะมีของมาใหม่นะครับ ก็คือ skin ซีซ่านะครับ กล่องเวล2ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะ สำหรับคนที่ไม่อยากไปแบบเติมสะสมตรงนั้นนะ ก็มาเติมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ชุดสีเหลืองนะครับ แล้วก็ แบบซีซ่าเนาะ ชุดสีเหลืองเนี่ย เป็นสาย PVP นะครับ ชุดสีเหลืองนี่ครับ ใส่ครบ 3 ชิ้นบวกHP 1 นะ แล้วก็ PVP Final ลบ damage 1 ลดความเสียหาย 2 เพิ่มอัตราการเจาะเกราะด้วยนะครับ สายเจาะเกราะยิ้มอะงานเนี้ยสายเจาะเกราะยิ้มแน่นอน เซตก็จะประมาณนี้สีเลือดเลือดนี่คือ bug นะ bug ชุดแวมไพร์นะครับ ต่อไปเป็นหน้า Time Space อันที่ 2 นะครับ โอเค อันเนี้ยสิ่งที่ทุกคนตามหามันมาแล้วครับ ป้อมปืนเลเซอร์ในตำนานครับ มันมาแล้ว มันมาพร้อมกับสิ่งที่ควรรู้ก็คือมันยิงแล้วก็จะมี cooldown ไว้นะ เหมือนว่าปืนมัน heat อะ ปืนมันร้อนนะฮะ มันก็จะหยุดยิง ก็คือเอาไปยิงบอสสนุกแหละ แต่ว่าไปเที่ยวฟาร์มมอนอะให้แนะนำตัว 8 ดาวดีกว่า แล้วก็มีกำไลนะ เซต PVP กำไลกับแหวนน้ำแข็ง แล้วก็กล่องที่เป็นเซตถุงมือ เซต ปาก เซต5ชิ้น เซต PVP 5 ชิ้น โอเค เดี๋ยว ไปดูเซต PVP ก่อน จะเป็นถุงมือตัวนี้นะ ถุงมือใส่ 3 ชิ้นบวกความเร็ว1 Final Damage -2 นะ แล้วก็เพิ่มเกราะ15 ถ้าใส่ 5 ชิ้นจะเพิ่มความเร็ว 3 เลือด 2 แล้วก็ลดความเสียหาย 2 นะ ถามว่าเซตที่ดีไหม ก็สวยนะ ก็โอเคอยู่ ตุ้มหูนะ หน้า แล้วก็หัว แล้วก็ปาก ประมาณนี้ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู โอเค พอใส่ครบ 5 ชิ้นแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ หัว ตัวตาแว่นประมาณนี้ คร่าวๆ แล้วก็ชุดสีเหลือง ชุดน่ารักนะ เป็นดอกเก๊กฮวยนะ หน้าร้อนมีน้องแมว อยู่ตรงกลางเสื้อด้วยนะ เฟี้ยวๆเลย โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกอย่างหนึ่งดีกว่า ของดีของดี คือโหมด AI ปลาหมูนะครับ มีอัปเดตขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นอัปเดตที่ ถือว่าดีไหมก็โอเคอยู่นะ ผมว่าดีอยู่นะ เราลองไปดูกันดีกว่า นี่ฮะ ลงหมูชิ้นส่วนคือสีส้มๆเนี่ยชิ้นเดียวเลย ไม่มี4ชิ้นให้ผสมแล้วนะ ชิ้นเดียวเลย แต่ว่า ในการหลอมก็ใช้4ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่จบเลยก็แล้วกัน ไปดูว่ารอบหนึ่งได้เท่าไหร่นะ โอเค จบละ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนกัน และนี่ก็คือชิ้นส่วนจากการฟาร์มหมูนะ ผมลงไป3รอบนะ รอบหนึ่งได้20ชิ้นนะ 3รอบก็60ชิ้น คือตอนนี้มันมีแค่ชิ้นเดียวแล้ว แล้วหลอมยังไง กดนี้มีให้แบ่งเลย 4ชิ้นได้1กล่อง 40ชิ้นได้10กล่อง แล้วก็400ชิ้นได้100กล่องนะ คือ ดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะฮะ ประหยัดเวลาหลอม ประหยัดเวลาเปิดด้วย เพราะว่าเปิดทีเดียว เปิดได้ทีละ10กล่องแล้วตอนนี้นะ โอเค แล้วผมหลอมไปละ จริงๆผมหลอมไปแล้วล่ะ แล้วก็ได้ของมาละ ซึ่งผมหลอมกล่องมาละ กล่องก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมีนี่ครับ ป้อม8ดาวถาวร 14 วัน แล้วก็7วัน คร่าวๆก็ประมาณนี้ ที่สำคัญก็คือมี ชิ้นส่วนแร่8ดาวด้วยนะ แต่ว่าต้องสะสม 88 ชิ้นนะ ผสมให้เป็นตัวแร่เวล8 1ชิ้น ถามว่าดีไหมก็งั้นๆฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่ดีจริงๆอยู่ตรงนี้ฮะ M point ถือว่าสุดยอดเลยนะใครก็ อยากลองสัก10,000กล่องอะไรเงี้ยก็ลองได้นะครับ โอเคที่เหลือก็จะเป็นกันโซนะไม่มีอะไรละแล้วก็ชิ้นส่วนนี้ครับ 1,700 ชิ้นผสมเป็นตัวป้อมปืนนะสำหรับคนที่เกลือนะ ก็คือ ฟาร์มมายาวๆเลย 1,700 กล่องนะ800 ก็จะได้เป็นตัวสล็อตเวล3สล็อตระเบิดนะฮะ เวล3เนาะ40 วันแล้วก็800จะได้เป็นตัวการ์ดกันทะลุนะเวล2ก็คือของอันนี้ของมันเองนั่นแหละ300 ชิ้นจะได้เป็น Time Space นะหรือว่าเลือกเป็น Lucky Coin ก็ได้หรือว่าเลือกเป็น คัมภีร์ก็ได้แต่ว่า300 ชิ้นน่ะแลกได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ ถามว่าคุ้มไหมผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะแต่ว่าคนที่ปล่อยบอทอะไรเขาก็น่าจะคุ้มอยู่แหละเพราะว่า วันหนึ่งเขาก็ได้ประมาณ 2,000 กล่องละ เพราะว่าแค่8 ชั่วโมงนะก็ได้ประมาณ 1,200 กล่องประมาณนี้เพราะว่าการบอทแต่ละคนก็มี error มีอะไรไม่เหมือนกันเนาะการตั้งค่าไม่เหมือนกันอยู่แล้วโอเคแล้วประเด็นคือผมได้ตัวถาวรมาละแอบไปเปิดมานะครับเนาะแอบไปเปิดมาผมได้ถาวรมาละก็คือ มันดีจาก 8.5 ยังไงเนาะ 8.5 ที่ผมใช้อยู่มันก็ยิงบอสนะฮะอย่างที่บอกไปส่วน8ดาวก็เอาไว้ฟาร์มมอนนะเพราะว่ามันยิง เรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้ยิงแล้วก็หยุดยิงเนาะ 8.5 มันยิงแล้วก็หยุดยิงนะผมก็เลยชอบตัวนี้ด้วยนะแต่ว่าถ้าเอาไปยิงบอสทำ damage จริงๆก็เป็น sub damage แต่ผมว่าตัว 8.5 ได้โอเคละ โอเคมาถึง เกือบไฮไลท์ของงานนะ ด่านลิงหลอกนะมาละชิ้นส่วนของเขา ชิ้นส่วนที่จะหลอมเป็นกระจกนะครับกับดาบ 8.5 มาละ 8.5 นี่คือ เหมือน Morning Kit นะ Morning Kit คนจนนะเขาเรียกกัน สำหรับคนที่เล่นจากเซิร์ฟแม่มานะ Morning Kit คนจนคือคลิกขวาแล้วมันก็จะกางแขนกางขานะ แล้วก็ยิงสักพักหนึ่งแล้วก็ต้องคลิกใหม่มันไม่ได้อยู่ถาวรเหมือนตัว Morning Kit ที่เราใช้กัน โอเคเดี๋ยวผม test ให้ดู อ่ะตัวนี้เป็น Morning Kit ธรรมดานะครับนะก็คือคลิกขวาค้างแล้วก็เนี้ยอยู่ถาวรเลยนะส่วนตัวนั้นก็จะเป็นแบบ อยู่ แล้วก็สักพักหนึ่งก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะก็คือเขาเรียกว่าเป็น Morning Kit คนจน สำหรับว่าผมว่าโอเคไหมผมก็โอเคนะสำหรับคนที่ไม่มีชิ้นนั้นเนี่ยเพราะว่า Morning Kit เนี่ยครับเอาไปลงด่านรีวอลได้นะด่านรีวอลก็คือหาแร่เนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้เดี๋ยวผมเข้าด่านรีวอลให้ดูนะครับซึ่งด่านรีวอลจำกัดลงหนึ่งวันได้3รอบนะซึ่ง น้อยน้อยเกินไปผมว่าเนี่ยด่านเนี้ยน้อยเกินไปนะ วันหนึ่งได้3รอบเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครแบบลิงลอง ชิวๆเนี่ยมีของแบบ buff เต็มที่แล้วตอนนี้นะครับ แนะนำว่าลงได้เลยเพราะว่าทั้ง มีด 8.5 นะดาบตัวนี้นะครับก็เฟี้ยวอยู่ ส่วนตัวนี้ผมไม่มีนะผมยังคิดว่ายังไม่ทำอ่ะเพราะน่าจะทำอย่างอื่นก่อนเพราะว่าเพจของเรารอบนี้ก็คือด่านประตูผี ประตูผี2ครับ โหมดยาก มันมาแล้ว จะลงให้ดูนะ แต่ว่า ขออนุญาตใช้ปืนอื่นนะครับ ใช้ปืนอื่นที่ไม่ใช่กระบอกนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุด อนุญาตเปลี่ยนชุดสักครู่ โอเค ตอนนี้เป็นเซตเต็มละ จัดเต็ม PVE นะ แล้วก็ผมเอาน้องม้ามาแทน ก็น้องม้าเนี่ยผมตี skill ให้ไป ก็คือ skill นะครับ เพิ่ม damage 30% นะ 10 วิของ PVE นะครับ โอเค เราลุยกันเลยดีกว่า นี่คือพระเอกของ patch นี้เลยนะครับ โหมดยากนะ แล้วก็ผมเลือกลงโซโล่ด้วย ซึ่ง จริงๆก็ไม่อยากให้โซโล่นะครับ เพราะว่า เล่นกันหลายคนดีกว่านะ 2 คนก็จะจบเร็วขึ้นนะครับ คนดูจะรำคาญเสียงคีย์บอร์ดผมนะ แล้วก็เสียงน้องม้าด้วยนะ ขออภัย ขออภัย วางป้อมปืน ของที่ PVE ต้องมีเลยก็คือตัวนะครับ North Master นะ ดาบไฟ หรือว่า แล้วก็ Phantom นะครับ Phantom Moonlight skin นี่คืออย่างดีเลยนะ เดี๋ยวต้องรอ rerun นะ สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ แล้วก็ยิง buff พื้นนะครับ ยกยิง buff ให้ตัวเองแล้วก็ ใช้ปืนนี้ยิงต่อ นี่ครับ skill นี่แหละที่ผมมีปัญหา คือโดนแช่แข็งนะ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ยิงอะไรไม่ได้นะ เหมือนโดนปลดอาวุธอะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือดผมว่าไม่ลดด้วยนะ ผมว่าคือต้องฆ่าตัวตายแหละ โอเค แล้วก็ต้องมาตั้งป้อมปืนใหม่ ปาน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งหาย โอเค ปาน้ำแข็งนะ เพิ่ม damage ยิง buff ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ปืนนี้ต่อ ผมกด J กด Z นะ เพิ่ม damage เข้าไป เป็น damage คูณ3คูณ4ก็ว่ากันไปนะ เพราะว่าลงโซโล่นะเนี่ยเลือดบอสไหลเป็นน้ำเลยฮะ อันนี้คือระดับยากจริงๆนะ ผมไม่ได้ขี้โม้นะ แต่ 3% อ่ะ ผมจะเหลือไว้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามีเทคนิคก็คือนะครับ การที่บอสตายสีอะไรแล้วก็ได้ของอันนั้นมาด้วยนะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ drop <laughs> เพจของงานไม่โชว์ตัวหน่อยแล้วโถ โอเค เดี๋ยวผมลงอีกรอบนึงแล้วกัน รอบเมื่อกี้ไม่ได้ของ ไม่ได้อะไรเลยนะ กำลังจะอธิบายโถท่านเจ้าพิภพไม่ได้ให้อะไรผมเลยนะ เรามาดูกันรอบนี้เกลือหรือเปล่า ได้มาละ อันนี้คือเกาะเวล3นะครับ โอเค มีรอบที่3มันมาอยู่ตรงนี้ เนี่ย มาละ นี่ครับ เห็นอะไรแปลกๆไหมฮะ เวล2ฮะ skill สัตว์เลี้ยง มันมาแล้วฮะ มีโอกาส drop ได้นะ เกือบได้ทุกตัวเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงท่านเจ้าพิภพของเรานะ อย่างที่ผมบอกว่าท่านเจ้าพิภพจะ drop ตามสีนะ ถ้าจำไม่ผิด ไปเห็นแอดมินเขาว่างั้นน่ะ ปึ๊บ ไม่ drop ไม่ drop อะไรเลย หรือว่าเราจบเร็วไป เอางี้ เดี๋ยวผมลงอีกหลายๆรอบ เอางี้เดี๋ยวผมข้ามไปตอนที่เราได้ของเลยดีกว่า จากบอสตัวนี้นะ <laughs> ไม่อย่างนั้นน่ะหลายรอบแน่ๆเลย โอเค drop แล้ว 7 รอบ skill มันมาเลยฮะ ก็คือ skill ที่ผมใช้อยู่แล้ว กด Z ทั่วเพิ่ม damage 30% นะ ของดีนะ ของดีจัด นึกว่าวันนี้จะไม่ drop แล้ว นี่คือผมลงนานมากเลยนะ ลงนานจัดๆอะ โอเค อย่างได้เห็นนะ ของพระเอกงานนี้ก็คือท่านเจ้าพิภพนี่แหละ ได้ skill สัตว์เลี้ยงมานะครับ โอเค ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวปืนที่มาในโปรโมชั่นนี้ให้ดูแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ